วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของภูกระโดงกัน สรุปประวัติเรื่องราวความเป็นมา และข้อมูลสิ่งก่อสร้างในนี้ สิ่งแรกที่เราจะเริ่มกันคือภูกระโดง ภูกระโดงคือปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ตั้งอยู่ที่บ้านเขากระโดง ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนรอบๆบริเวณเต็มไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ โดยที่ปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทนี้แล้ว มีอายุโดยประมาณถึง สามแสน ถึง เก้าแสน ปี สูงจากระดับน้ำทะเลถึง สองร้อยหกสิบห้า เมตร เมื่อเทียบกับตอนนี้แล้ว ซากภูเขาไฟยังคงสภาพดี ปัจจุบันมีสภาพเป็นสระน้ำ มีเส้นทางเดินดูรอบปล่องภูเขา สะพานแขวนลาวาให้ยืนดูจากที่สูง มียันสไลเดอร์ คิดดูดิ ส่วนชื่อเก่าของภูกระโดงคือ พนมกระดอง สิ่งก่อสร้างที่อยู่ในภูกระโดงตอนนี้มี พระสุรธรบพิตร ปากปล่องภูเขาไฟเขากระโดง สะพานพิสูจน์ศาสตราสาธุชน หรือบันไดนาคราช อ่างเก็บน้ำเขากระโดง หรืออ่างเก็บน้ำวุฒิสวัสดิ์ ปราสาทเขากระโดง และพระพุทธบาทจำลอง โดยที่เมื่อคุณเข้ามาในเขากระโดงนี้แล้ว คุณจะเจอบันไดนาคราชเป็นจุดแรก เพราะงั้นเราจะเริ่มกันที่สะพานพิสูจน์สัตตาสาธุชน หรือบันไดนาคราช เอาล่ะ สะพานพิสูจน์สัตตาสาธุชน ถูกสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งมีจำนวนขั้นบันไดถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้น เพื่อเป็นทางเดินขึ้นไปสักการะบูชาพระสุรธรบพิตร ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขากระโดง และเมื่อเราเดินขึ้นไปถึงยอดภูเขา โดยเดินผ่านสะพานศาสตราสาธุชน เราก็จะเจอกับพระสุรธรบพิตร โดยที่เป็นพระพุทธรูปคู่กับเมือง ภายในเศียรบรรจุพระธาตุประดิษฐานอยู่บนเขากระโดง หันหน้าไปทางทิศเหนือ และถูกสร้างในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พร้อมกับสะพานพิสูจน์สัตตาสาธุชน และพลาดไม่ได้เลยก็คือ สะพานแขวนลาวา ซึ่งกูพลาด สะพานแขวนลาวา เป็นที่ยืนชมวิวและจุดถ่ายภาพได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะเป็นจุดที่อยู่สูง ชัดเจน และเป็นที่ประดิษฐานของพระสุรัตถรบพิตร ซึ่งถ้าหากเรายืนอยู่ณจุดจุดนั้น เราจะสามารถมองเห็นทัศนียภาพของเมืองบุรีรัมย์ได้เลย เอาละ ต่อมาไม่รู้จะเล่าอะไรละ เพราะหาประวัติไม่ค่อยเจอ แล้วที่ที่จะพูดถึงก็คือ อ่างเก็บน้ำเขากระโดง หรืออ่างเก็บน้ำวุฒิสวัสดิ์ โดยอ่างเก็บน้ำนี้อยู่ด้านเหนือของภูเขากระโดง และพระสุรธรบพิตร มีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบ ไร่ พร้อมมีจุดนั่งชมวิวสวยๆ สำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือจะไปหาตั้งเต็นท์นอนแถวๆนั้น เพื่อจะศึกษาธรรมชาติก็ยังทำได้ และจบแล้วกับข้อมูลของภูกระโดง ก็อาจจะมีหายหายเป็นบางที่บ้าง เล่าไม่ครบบ้าง เนื่องจากหาข้อมูลไม่ได้ แล้วก็คิดบทพูดไม่ทันด้วย เลยเอาลวกๆงี้เลย ทีนี้ที่ต่อไปที่เราจะพูดกันคือเขาพนมรุ้ง โดยตรงส่วนนี้เพื่อนผมจะรับหน้าที่ต่อเอง งั้นปะไปดูกันเลย